สวัสดีครับสวัสดีครับครับครับมาร่วมชมโชว์นะครับผมก็วันนี้ผมมาแบบว่าใส่ลุกของพี่หมูัศว่านี่นะผมเป็น Autumn Winter นะครับนี่ก็เป็น collection ใหม่เลยเป็นไงวันนี้ดูดเท่ไหมครับีโหจริงๆผมได้หลายสายเลยนะครับแบบไม่ว่าจะน่ารักหรือว่าเท่แต่ว่าวันนี้ผมขอมาเท่นหน่อยนิดนึงครับ ไม่มีคนคุมไงครับมันก็เลยแบบว่าเทได้ถูกต้องไหมเออก็คือแบบแฟนคลับชอบไปเปรียบเทียบเวลาผมอยู่คนเดียวกับเวลาผมอยู่กับพี่อู๋ใช่ไหมเวลาผมอยู่พี่อู๋เขาจะแบบว่าเออเอารถเนี่ยดูแบบตัวเล็กตัวน้อยดูแบบว่าแบบเอ้ยเป็นเด็กสามขวบแต่ว่าแบบพอผมอยู่คนเดียวพี่เขาบอากว่าเออพี่โตมาเองอะไรอย่างนี้ครับมันก็จะเป็นฟีลแบบว่าเออวันนี้ก็ดูเป็นฟิลแบบพี่โตหน่อยละกัน พี่โตเอาสักแบบสักหกขวบแล้วกันครับโตขึ้นมาสักสามขวบใช่เตรียมชมโตยังไงบ้างคะเตรียมชมโชว์คือวันนี้ผมรู้สึกว่าผมผมรู้อยู่แล้วว่าโชว์เนี่ยมันต้องออกมาดีแน่นอนคือแบบผมมาตั้งตารอเพราะว่าเรื่องของแฟชั่นเนี่ยมันมันแบบเดี๋ยวเราจะได้ตามเทรนเขาทันแล้วก็จะได้เห็นแบบว่าเออเนี่ยแฟชั่นมันไปถึงไหนแล้วแล้วก็แบบวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ พี่หมูครับผมก็ก็จริงๆอยากเชิญชมนะครับผมเชิญเชิญชวนทุกคนนะมาดูแบบว่าชมโชว์ของพี่หมูด้วยกันนะครับก็ไปดูกันว่าวันนี้จะมีแบบว่าคอลเลคชันยังไงบ้างแล้วก็แบบเท่ขนาดไหนนี่คือเป็นแบบส่วนหนึ่งของพี่หมูของคอลเลคชันใหม่นะครับผมออททำวินเทอร์นะครับผมนี่ใช่่คอมเมนต์ันมาเยอะๆใช่คอมเมนต์กันมาเยอะๆได้เลยครับนี่ครับ จริงๆผมได้ไอเดียมากเลยว่าเออแบบการแต่งตัวในในเทรนด์ใหม่ๆนะครับแบบได้การแต่งตัวไปเยอะมากได้แบบว่าอุ้ยแบรนด์นี้สวยจังเลยแบบว่าเราอยากได้เราอยากจะแบบไปช็อปดีกว่าแบบว่าจะได้แบบมีการแต่งตัวแบบแนวใหม่ๆบ้างอะไรแนี้ครับอะไรแบบว่าเป็นชาติอะไรเพิ่มต่อแบบว่าโหคือมีเยอะเลยครับเพราะว่าเนี่ยเดี๋ยวผมมาช่วงนี้ผมมีแบบว่าเวิด์ทัวร์ใช่ไหมครับเดี๋ยวก็บินไปต่างประเทศบ่อยคือ เตรียมแล้วครับเตรียมแบบว่าแต่งตัวไปต่างประเทศไปถ่ายรูปรสวยๆมาให้แฟนๆได้ดูกันก็ต้องไปซื้อเสื้อผ้าเพิ่มแล้วครับแสดงว่าเราติดตามไม่เลยเดี๋ยวเราแน่อนอน,อนอได้แน่นอนคือไปต่างประเทศเดี๋ยวแบบแฟชั่นมาจัดเต็มแน่นอนครับแต่ว่าแต่ว่าเขามีแต่แบบเลยให้กำลังใจไโอ้คือทํางานใกล้กันไงทำงานใกล้กันเกินผมอยู่ชั้นห้าเขาอยู่ชั้นสี่วันนี้ก็อยู่ใกล้กันอีกคือแค่อยู่คนละฝัง่ง นะครับผมวันนี้จริงๆมีคอนเสิร์ตของน้องมินนี่นะครับพี่อยู่ก็ไปเป็นเกสให้นะผมก็ให้กำลังใจเขาได้ก็มีแฮชแท็กไปเล่นกันได้นะครับแต่ว่าเม,มื่อวานก็คือแฟนกันเราคือททแ้่าไม่บอก็เราอยู่ใกล้แค่นี้ทําไมเราถึงมันจะมีเหตุผลอะไรที่เราจะไม่ไปหาถูกไหมครับแล้วก็เขาก็เราเสร็จงานแล้วเขาก็ขึ้นโชว์พอดีก็เวลามันเหมาะเจาะครับได้เจอแฟนด้วยครับได้เจอแฟนด้วยอ,อะไรครับก็ได้เจอ ทีมงานได้ไปกินข้าวอะไรกันครับก็ก็ก็แฮปปี้ดีครับอยู่คนเดียวมันก็จะเงาเงาหน่อยถ้าแบบได้ไปเจอพี่ๆทีมงานหลายๆคนก็แฮปปี้ดีครับ็อยู่ว่าองานแล้วไปกินข้าวต่อ,อใช่ก็ไปกินข้าวหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวทีมงานที่ถึงเดี๋ยวพี่พี่อู๋เขาก็แบบเออแบบเงาไงกลัวแบบว่าไม่มีไม่มีน้อมรถอยู่ก็แบบว่าเดี๋ยวเหงาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ ก็ <g ots> โอ้ยอยู่ใกล้ผมหิวข้าวด้วยพาตั้งต้นไปด้วยมีทั้งหลายคนอร่อยมากเาาอร่อยมากเลยครับแน่นอนอร่อยอยู่แล้วาอลอการไ,ได้ขับไปเรามีประกาศบอสแฟนมีครับแฟนมีเวียดน,นามใช่ครับก็เดี๋ยวจะมีในเดือนเดือนเดือน,อนพฤศจิใช่ไหมพี่แพรพฤศจินะครับผมก็มามาเจอกันได้น,นะผมกับแฟนมีที่เวียดน,นามนะครับ เป็นการกลับไปรอบที่สองก็รอบนี้เดี๋ยวเตรียมไปไปทานของอร่อยๆอเออเตรียมไปแบบว่าเขาพูดว่าอะไรนะสวัสดีสินเจา้าเออใช่สินเจา้าเตรียมไปบอว่าสินเจ้าอีกรอบนึงนะครับผมกลับไปไปหาเขาหน่อยครับา เตรียมความพิเศษก็เดี๋ยวจะขนความน่ารักขนความสนุกไปให้กับแฟนๆชาวเวียดนามแล้วก็จริงๆอาจจะมีอินเตอร์แฟนหลายๆคนแล้วกันที่ไปดูในมิสเวียดนามครั้งนี้นะครับเดตล่าสุนนาดในการต้านเดตล่าสุดที่ออกมาอ๋อคอนเทนต์ใช่ไหมครับฟูรโรดโคสเฟรนก็ผมเห็นแบบทุกคนเอาไปตัดแล้วก็แบบเป็นไวรัลมากๆเลยจริงๆก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับก็ใครที่หลายๆคนเอาไปใช้ทริคเรียกแฟนแบบน่ารักน่ารักกันได้อะไรนะ เตงเต่งเตง่งมงมงมงอะไรเงี้ยก็ลองลองดูนะครับบางทีแบบอาจจะเบื่อการเรียกว่าเตรงเขาอะไรเงี้ยก็ลองแบบว่าใส่ชื่อแบบว่าน่ารักน่ารักอะไรอย่างงี้ไปได้จะอย่างนี้เรื่อยใช่้ให้เาแบบว่าเอานงดอนอใช่ครับอันนี้ก็คือตามแฟนๆเรียกร้องคือแฟนๆอยากเห็นแบบว่าเออเราแบบส่งคนไปทำคอนเทนต์อะไรง่ายๆด้วยการไปเที่ยวด้วยกัน้วก็นั่นแหละครับอย่างที่ทุกคนได้เห็นออกไปใน,ในอู่รถโค้ดเฟนก็ฝากติดตามอู่รถโค้ดเฟนกันด้วยนะครับ คลิปต่อไปลงได้เลยอ่ะเดี๋ยวไปถ่ายก่อนถ่ายตอนไหนครับเดี๋ยวต้องหาวเวลาไปถ่ายก่อนนะครับค,ครับผมก็ฝากติดตามผลงานของอบฟโรดด้วยนะครับจริงๆก็เดี๋ยวรอดูนะผมใกล้วันสนั่นจอแล้วก็จะมีแบบประกาศไลน์เอพออกมาว่าปีหน้าเนี่ยต้าอู่ออฟโรดเนี่ยจะทําอะไรแต่จริงๆก็ไปแอบมี แอบมีสปงสปอยอะไรไปบางอย่างบ้างแล้วแหละแต่ว่าอยากจะให้ติดตามเพราะว่าครั้งนี้จะเป็นอะไรที่ทุกคนอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อนแล้วก็เป็นอะไรที่แบบใหม่ๆมากๆเลยซึ่งตัวผมเองก็ตื่นเต้นเหมือนกันอยากจะประกาศให้ทุกคนได้ท,ดทราบไปแล้วนะคะว่าจะมีอะไรแล้วก็สําหรับตัวผมเองนะครับผมจริงๆเราก็โตมากับการที่แบบว่าเป็นบอยแบนด์หรือว่ามีแบบว่าเต้นอะไรกันมาบ้างจริงๆก็เดี๋ยวรอรอดูนะครับว่า จะมีผลงานอะไรออกมาท้วคนได้ติดตามชมกันหรือเปล่านะครับก็นี้ก็เป็นอีกเป็นส่วนหนึ่งแล้วก็สําหรับคอนเทนต์ออนไลน์ก็สามารถติดตามอู่รถโค้ชเพลนกันได้แล้วก็อีกเยอะแยะมากมายผ่านทางช่องทาง Open l a ลเบเลยนะครับแล้วก็ช่วงนี้อัหรถมีแบบเวิร์ทัวร์เยอะมากเลยก็ยังไงถ้าติดตามก็สามารถไปไปดูแฟนมิตรต่างประเทศกันได้นะครับฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ